ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าประโยชน์ในภายภาคหน้า เรียกตามภาษาธรรมว่า สัมปรา ยิกถาประโยชน์ ประโยชน์ในภายภาคหน้า เมื่อ เราทำในปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยก็จะได้รับผลในอนาคต ไม่ว่าอนาคตจะเป็น วันข้างหน้าเดือนข้างหน้าปีข้างหน้าหรือว่าภพภูมิข้างหน้า เมื่อทำแล้วเนี่ย จะต้องได้รับผล ในประการแรกก็คือศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วย ศรัทธา การจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเริ่มต้นด้วยศรัทธา โยมจะให้ทานโยมก็ต้องมีศรัทธาโยมจะรักษาศีลโยมก็ต้องมีศรัทธาโยมจะเจริญภาวนาโยมก็ต้องมีศรัทธาเป็นเบื้องต้น ถ้าไม่มีศรัทธาก็คือขี้เกียจทำ นั่นศรัทธา ในที่นี้ก็คือศรัทธาที่จะ ทำกุศล และศรัทธาว่า ทำดีได้ดี ทำสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้รับผลในสิ่งที่ไม่ดี เราจึงต้องศรัทธาในความดีความงามที่เราจะต้องทำ เป็นอันดับแรก จิตจะได้ไม่ไพร่ไป ทำในเรื่อง สิ่งไม่ดีไม่งาม การทำบุญทำกุศลต่างๆก็เริ่มต้นด้วยศรัทธา ถ้าเรามีศรัทธาแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีการดำเนินชีวิตก็เป็นไปได้ได้ด้วยดี ในประการที่สองศีลสัมปทา การถึงพร้อมด้วยศีล เมื่อเรารับศีลมาแล้วสมาทานศีลมาแล้ว ชีวิตเราก็เป็นปกติสุขชีวิตเราก็เย็น ข่าวไม่ดีทั้งหลายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันก็คือ เป็นผู้ที่ไม่รักษาศีล ไม่ถึงพร้อมด้วยศีลนั่นเอง ฉะนั้นคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มเครื่องดองของเมา ชีวิตจะมีแต่ความปกติสุข ครอบครัวจะมีแต่ความอบอุ่น ในประการที่สามจาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการ บริจาค การบริจาคก็คือการแบ่งปัน ความสุขให้กับคนอื่น จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ วัตถุสิ่งของที่เรามี แต่การให้ จะเป็นการที่ดีสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา นอกจากเราอยู่อย่างสุขสบายแล้ว เราก็ควรจะเจือจานคนอื่นให้มีความสุขสบายไปด้วย ชีวิตเราก็ได้รับบุญรับกุศลสังคมก็ มีแต่ความ สุขความเจริญ ในประการที่สี่ก็คือปัญญาสัมปทา การถึงพร้อมด้วยปัญญา การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยจะต้องมีปัญญา ปัญญาก็คือ ความรู้ทั่ว ความอย่างรู้ใน เหตุและผล ความรู้ความเข้าใจอย่าง ชัดเจนความเข้าใจ และมีปัญญาว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว รู้บาปบุญคุณโทษอะไร ดังนั้นการถึงพร้อมด้วยปัญญาในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราจะต้อง มีปัญญาในการ ดำเนินชีวิตของเรา สังคมปัจจุบันถูกต้มตุ๋นหลอกลวงอย่างมากมาย หลอกให้ลงทุน หลอกให้โอนเงิน ทุกสิ่งทุกอย่าง มีการต้มตุ๋นหลอกลวงไปทั่ว แต่ถ้าเรามีปัญญาเนี่ยเราถึงพร้อมด้วยปัญญาเนี่ยเราจะไม่ถูกหลอก ฉะนั้นเมื่อคนที่ไม่ยึดถือหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา อย่างเช่นตัวอย่างในปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา ชีวิตก็จะมีแต่ความทุกข์ ข่าวที่เกิดขึ้น แต่ละวัน การต้มตุ๋นหลอกลวง ที่สุดแล้วเราก็ไม่ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเอง และปัญญาในทางพุทธศาสนาการถึงพร้อมด้วยปัญญาก็คือ รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ นี่คือปัญญาในทางพุทธศาสนา ถ้าเรายึดถือนำหลักธรรมในทางพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติได้ ชีวิตของเราก็ไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุข แต่ถ้าเราคิดว่า ศาสนาไม่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ช่วยอะไรฉันไม่ได้อันนั้นก็แล้วแต่ แต่หลักธรรมในทางพุทธศาสนาก็ ชี้ถูกชี้ผิดในการดำเนินชีวิต ของมนุษย์ทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญนั่นเอง ถ้าเรารับไปประพฤติปฏิบัติชีวิตเราก็มีความสุขมีความเจริญ อาตมาภาพนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการดำเนินชีวิตเจริญพร